งาน Motor Expo ปีนี้นะครับเราก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Mazda CX-5 ใหม่นะครับซึ่งเป็นรถ crossover อเนกประสงค์นะครับ 5 ที่นั่งนะครับเป็น CSUV นะครับที่เราปรับโฉมใหม่ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว New BT-50 นะครับซึ่งก็ปรับโฉมใหม่เช่นเดียวกันนะครับโดย CX-5 ใหม่เนี่ยเรามีการปรับในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปเพิ่มนะครับมีการปรับช่วงล่างใหม่นะครับยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ Skyactiv 2.0 ลิตรเบนซิน และก็ Skyactiv 2.2 Turbo Diesel นะครับก็ยังเป็นจุดขายหลักของเรานะครับและเราก็มีการนอกจากการปรับอุปกรณ์และเทคโนโลยี เราก็มีการปรับราคานะครับเพื่อให้เป็นเจ้าของได้มากขึ้นนะครับพร้อมกับแคมเปญต่างๆ ที่มีให้เลือกมากมายนะครับโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ1ล้าน2แสนบาทนะครับในส่วนของ BT-50 ใหม่นะครับปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการนำเสนอเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับและก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 ลิตรนะครับดีเซลเทอร์โบเช่นกันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ขุมพลังมากกว่าเดิมนะครับก็เป็น BT-50 ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ซึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มาชมนะครับที่บูธแล้วก็ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับทั้ง 2 รุ่นทั้ง BT-50 ใหม่แล้วก็ CX-5 ใหม่ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็มีผู้ติดตามนะครับแล้วก็มียอดจองโดยเฉพาะ CX-5 นะครับมี Pre Booking มีการจองล่วงหน้ามาแล้ว 300 คันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ Mazda ตั้งใจจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็แคมเปญดีๆ ในช่วงงาน Motor Expo ปีนี้ครับ
และที่ขาดไม่ได้มาเปิดตัวในงานแล้วก็เปิดเรื่องของราคาก็คือนี่ฮะบูธของ Mazda นะครับหลายคนบอกว่าแหม Mazda เงียบไปนานนะฮะไม่นานนะครับ Mazda ก็ยังไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะกับ Mazda 2 นะครับขายดีมากและก็ ที่ดีที่สุดก็คือ Mazda 2 ดีเซลนะครับโอ้โคตรประหยัดเลย และถ้าพูดถึงตอนนี้นะครับประหยัดอีกรุ่นหนึ่งแล้วมาแล้วนะครับ CX-5 เปิดตัว ด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.2 Skyactiv G ไม่มีแล้วนะฮะ ก็จะมีแค่เครื่องยนต์ 2.0 Skyactiv G ก็คือเครื่องเบนซิน 2 รุ่นด้วยกันนะครับ เปิดตัวในราคาที่ค่อนข้างจะถูกลงกว่าเดิมด้วย น่าสนใจมากสำหรับ CX-5 คันนี้นะครับ และที่เด่นก็คือตัว Skyactiv D นะครับ นั่นก็คือตัวดีเซลนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าลงทุนนะสำหรับราคาล้านต้นๆนะครับ แนะนำดีกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประหยัดจริงๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่รายการเราได้ทดสอบมาเนี่ยเกือบ 20 กิโลลิตรนะครับ อันนี้หมายถึงว่าวิ่ง 90 กิโลเมตรคงที่นะครับ แต่ Eco Sticker ของทาง Mazda CX-5 เนี่ยในเครื่องดีเซลเนี่ย Eco Sticker เขาอยู่ที่ 15 กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ มีอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวครั้งแรก ในโลก นั่นก็คือ Mazda BT 50 ครับ และอยู่ข้างๆนี้ก็คือแน่นอนครั้งแรกของโลกนะครับ ซึ่ง Mazda เขาก็ ตอนแรกเนี่ย World Premiere ไปก่อนในเดือนตุลาคมนะฮะที่ออสเตรเลียนะครับ นั่นก็คือยังเป็นเครื่อง 1.9 อยู่นะ แล้วก็ 3.0 นะที่เปิดในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นโฉม Minor Change โฉมเดียวกันที่มาเปิดตัวนี่แหละครับ ที่ประเทศไทย ครั้งแรกในโลกของ Mazda ก็คือเป็นเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 นะครับ ดีเซลเทอร์โบนะครับ 163 แรงม้า เครื่องใหม่ด้วย แล้วก็เกียร์ใหม่ด้วยนะฮะ 8 speed นะครับ 163 แรงม้า ซึ่งก็จะกระฉับกระเฉงมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเครื่องยนต์ 1.9 ของ Mazda BT50 เนี่ย ก็คือทยอย fade ไปโดยปริยายนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือหมดแล้ว ตอนนี้ Mazda BT50 ครับ มีจำหน่ายก็คือเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ขับ 4 นะฮะ แล้วก็ 3,000 ขับ 2 นะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของตัว Hi-Racer ขับ 2 ยกสูง ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่นี่แหละครับ ที่เห็นโฉมมาอยู่ตรงนี้ก็คือ 163 แรงม้า จะเรียกได้ว่ากลุ่มเป้าหมายของ Mazda นะครับในตลาดรถยนต์ปิกอัพก็คือรูปโฉมเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดที่ แข่งกันแบบดุเดือดบึกบึน เขามาม่านหล่อครับ หล่อแบบ Japanese man ส่วนจะแต่งยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ รถปิกอัพเนี่ยหลายคนก็วัยรุ่นนะวัยว้าวุ่นก็ชอบที่จะซื้อไปแล้วก็เอาไปแต่งกัน แบบไม่อยากเหมือนใคร แต่แนะนำครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยถ้าจะพูดกันมาแล้วเนี่ยฮะสำหรับเครื่องใหม่ของ Mazda เนี่ยอย่าไปแต่งเลยนะครับ แต่งไป เพิ่มเทอร์โบไปเพิ่ม boost ควันดำเปล่าๆนะฮะเหม็นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากแต่งจริงๆ อยากได้มากกว่า 163 ม้า ก็แค่พ่วงกล่องก็พอแล้ว เอาละครับก็นี่คือ โฉมใหม่ของ Mazda ที่เปิดตัวกันในงาน Motor Expo ครับ
Yeah. มัน You.